วันนี้อยู่หน้าร้านโจ๊กจักรพรรดินะครับ บางนาตราดซอย 30 นะ เข้ามาอยู่ฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลบางนานะครับ เข้ามาแล้วก็ในซอยประมาณสัก 200 เมตร อยู่ขวามือ มีลานจอดรถด้านหน้าร้านนะครับ เข้าไปดูข้างในกันครับ มีเมนูแนะนำมีโจ๊กเป๋าฮื้อฮ่องกงราดหน้าหมูคะน้าฮ่องกง แล้วก็กระเพาะปลาสูตรเด็ด มีอะไรบ้าง
อันนี้เป็นกาแฟเหรอพี่โอวัลตินไหม
นี่ค่ะเป็นไมโลค่ะ ไมโลแล้วก็ชาค่ะชาเย็น
อ่า
เอา
เอ้ยชาร้อน
เอาไมโล
อย่างนี้ชุดหนึ่งเนาะ
ใช่
เป็นไมโลนะคะลูกค้า
ครับ แล้วก็เอา กินอะไรดีอ่ะ นี่เราอยู่ที่ร้านโจ๊กจักรพรรดิบางนา-ลาซาลนะครับ เราสั่งโจ๊กหมูเห็ดหอมใส่ไข่ กระเพาะปลาแท้ๆด้วยนะ ใส่ไก่และเห็ดหอมสองที่ ปลาท่องโกตัวใหญ่สองตัว แล้วก็ เซตอาหารเช้าหนึ่งเซตนี่อันนี้ปลาท่องโกตัวใหญ่สองตัว ใหญ่จริงๆ ตัวเท่านี้ เดี๋ยวมาดูเมนูอื่นนะครับ วันนี้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะ นี่อันนี้คือชุดอาหารเช้า อันนี้เป็นกาแฟหรือโอวัลตินก็ได้ อันนี้เป็นโอวัลตินนะ แล้วก็ไข่ลวกสองฟอง แล้วก็มีน้ำชา แล้วก็ ปลาขนมปังปิ้ง อันนี้ก็เป็นกระเพาะปลานะ เรามาดูกระเพาะปลาแท้ๆอันนี้เป็นอย่างนี้ นี่ นะ เป็นของแท้เลย เราใส่ จิ๊กโชว์หน่อยจะอร่อย นี่ ใส่จิ๊กโชว์นิดนึง นะ ก็จะอร่อยอร่อย มาชิมกระเพาะปลากัน นี่ โอ้ร้อน โอ้ดูแล้วร้อนมากเลย รสชาติดีรสชาติดี อันนี้โจ๊กหมูใส่เห็ดหอม เอ้า แล้วเห็ดไปไหนอ่ะ อ๋ออยู่ในนี้ โอเค <laughs> นี่โจ๊กเรากินสไตล์ฉีก ปลาท่องโกใส่ลงไปด้วย แล้วใส่จิ๊กโฉ่ว ใส่จิ๊กโฉ่ว โอ้ เมื่อกี้กินกระเพาะปลาไปอร่อย แต่โจ๊กเนี่ยจืดไปนิดหนึ่ง เมื่อกี้ใส่จิ้งโถแล้วออกเปรี้ยวไปนิดใส่ แม็กกี้อีกหน่อย นะ เพื่อ รสชาติดีขึ้นนะ กับแม็กกี้ก็เข้ากัน อย่าลืมนะครับบางนาตราดซอย30ก็กินอิ่มเรียบร้อยโจ๊กจักรพรรดินะครับบางนา-ลาซาลก็คือถนนบางนาตราดซอย30ตรงข้าม เซ็นทรัลบางนาเข้ามาเลยนะอยู่ขวามือเข้ามานิดเดียวมีที่จอดรถครับ